เดินเรื่องมาถึงตอนจบในคืนนี้แล้วนะคะสำหรับละครเรื่องเล่ห์นางฟ้า ซึ่งก่อนจะลาจอไปในคืนนี้ Entertainment Update มีภาพเบื้องหลังฉากโรแมนติกของคู่พระนางทีภพและบิวตี้มาทิ้งท้ายกันด้วยค่ะ
แก้มจุ๊บจุ๊บพ่อข้างแม่ข้างมา จุ๊บจุ๊บพ่อข้างแม่ข้างเลยให้กล้องมาทางนี้
แต่ที่พิเศษสุดในฉากนี้มีนักแสดงรับเชิญรุ่นจิ๋วน้องอุโน่งานหนักเลยตกมาอยู่ที่หนุ่มพุฒและสาววิว ที่ต้องลงทุนหลอกล่อน้องอุโน่ที่เริ่มจะง่วงนอน ให้ร่าเริงอารมณ์ดีก่อนเริ่มถ่ายทำแบบนี้เลยค่ะ
พี่พียืนให้หน่อยขอบคุณค่ะ
เมื่อทั้งคู่ทำความคุ้นเคยกับน้องอูโน่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาเข้าฉากร่วมกัน พอถึงฉากนี้ดูท่าน้องอูโน่จะหิวน้ำตามพี่วิวซะแล้ว เพราะเมื่อเห็นสาววิวดื่มน้ำน้องอูโน่ก็ออกอาการแบบนี้ค่ะ
พ่นเลยพ่นใส่หน้าพ่นใส่หน้าเลย หน้าเหมือนพ่อไหมครับ
ได้เห็นเบื้องหลังน่ารักน่ารักกันไปแล้วนะคะ แฟนๆ อยากรู้ว่านักแสดงตัวน้อยน้องอูโน่เขามารับบทอะไรในเรื่อง และร่วมลุ้นไปกับทีภพว่าจะหาหนทางแก้คำสาปให้บิวตี้ได้หรือไม่ คืนนี้ห้ามพลาดกับละครเล่ห์นางฟ้าทางช่องห้าเวลาสองทุ่มสิบนาทีค่ะ